แม่ แม่ฮะ
ก็เพราะมึงกินแต่ของไม่มีประโยชน์แบบนั้นไง มึงถึงได้ไม่มีหัวคิดอยู่แบบนี้
เข้าประเด็นเลยนะแมทธิว ตอนนี้ กูได้ย้ายรับตำแหน่งสารวัตร มึงดูภูมิใจครั้งล่าสุด คือตอนมึงสอบติดตำรวจ แต่กูถามมึงจริงๆเถอะ ว่าถ้ากูไม่อยู่เนี่ย มึงอยู่ได้เหรอวะ มึงช่วยจริงจังไอ้ดิสัตว์ อนาคตมึงนะเว้ย ใครมีไปเก่งเหมือนพี่อ่ะ ยินดีด้วยกันนะครับ ท่านสารวัตร มึงลองคิดดูนะ ถ้าวันนั้นกูไม่ช่วยมึงเนี่ย มึงคิดเหรอวะ ว่ามึงจะยืนดื้อใส่กูแบบนี้ได้อะ
ผู้กองมาคัสคะ พอดีฉันไม่เจอผู้กองที่โต๊ะนะคะ ก็เลยเอาเอกสารเอาไว้ให้เลย
เออ คือผมไม่ใช่ผู้กองนะครับ แล้วแหวนที่นิ้วไปไหนแล้วครับ ปกติเห็นใส่ทุกวัน
ขอโทษนะคะ สารวัตร ก็รู้เลยค่ะ ว่ากำลังจะเลื่อนตำแหน่งน่ะ แต่ฉันก็ไม่คิดว่า คุณจะถือตัวขนาดนี้นะคะ นี่เป็นเอกสารที่ท่านผบ.ฝากมาให้ค่ะ เป็นเอกสารเกี่ยวกับคดีสุดท้ายที่คุณต้องรับผิดชอบ รบกวนด้วยนะคะ
เออ คือผมไม่ใช่ มึงทำเหี้ยแมทธิว มึงไม่รับให้อนุญาตให้ดูแลคดีนี้ เพราะฉะนั้นมึงไม่มีสิทธิ์เปิดเอกสารดู ไว้มึงมีเยอะเท่ากู มึงค่อยมาเปิดดู อืม ลำดับของเหยื่อกับรายชื่อของเหยื่อ จำได้เคยเห็นที่ไหนมาก่อน รายชื่อของเหยื่อ คือรายชื่อเดียวกับครอบครัวที่เกิดเหตุร้าย อ๋อ ถ้าเราปิดคดีนี้ได้ เราจะอยู่ระดับเดียวกับพี่ สามสามทับสองสามสามทับสองสามสามทับสอง สามสามทับสอง นี่ไงสามสามทับสอง
อืม อยู่ไหนนะ พักหลังมานี้ เอกสารที่ส่งมาถึงผู้กองค่อนข้างเยอะเลยนะคะ แต่ สักครู่นะคะ เจอแล้วค่ะผู้กอง
เฮ้ย หยุด ยกมือขึ้น มึงมาที่นี่ได้ไง มึงแอบตามกูจากบ้านเหรอ กูไม่ได้ตามมึงมา กูตามเบาะแสมึงมา เบาะแสของตัวเอง เชอร์ล็อกโฮม กูขอทำคดีนี้ด้วยได้ไหม มึงให้กูพิสูจน์เถอะ มีเหี้ยต้องพิสูจน์ ถ้ากูให้มึงทำคดีเนี้ย มึงก็ทำเสียเวลาเปล่า ศพต่อไป เจ็ดสิบสามทับหนึ่ง บ้านแม่เลี้ยง ที่เคยถูกแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายลูก ด้วยพิษสุรา ถ้าได้อ่านข้อมูล แค่นี้ก็เดาได้ง่ายๆ แต่กูติดใจอยู่อย่างหนึ่ง ว่าฆาตกรมีแรงจูงใจอะไร ทำไมเวลามันฆ่าคน มันถึงต้องทิ้งดอกกุหลาบสีดำ โอ้อวด ท้าทาย ไว้อะไร หรือมันต้องการอะไร แต่ก็นั่นแหละ ดอกกุหลาบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ถ้ามีเบาะแสของสีย้อม ก็น่าจะสืบได้ ฉลาดดีมึงอะ
แมทธิวลูก อ่ะแม่ให้นะ ไม่เป็นไรนะลูก มา
กอง กอง ผู้กองคะ ว้ายผู้กอง หลับในสำนักงานแบบนี้ เดี๋ยวก็ไม่ได้ย้ายหรอกค่ะ นี่ค่ะ เอาเอกสารมาให้ ว่าแต่ช่วงนี้ผู้กองดูเหนื่อยๆนะคะ ถ้าคดีมันยากไป ลองหาคนไปช่วยไหมคะ
ผมแมทธิวครับ ไม่ใช่ผู้กอง
ค่ะ เออ แล้ว มือไปโดนอะไรมาคะ
เออคือผม เออ
โอ้
ได้อะไรเพิ่มเติมบ้างไหม มึงรู้สึกไหมว่าศพมันดู ดูน่าเวทนา กูหมายถึง มันดูมีความเป็นระเบียบเกินไป ดูเป็นระเบียบ มึงลืมเรื่องปัจจัยความบังเอิญไปหรือเปล่า เหมือนดอกกุหลาบเหรอ ถ้าในบันทึกนี้ คืนนี้ที่บ้านเจ็ดสามทับหนึ่ง แม่เลี้ยงขี้เมา เดี๋ยวก่อนนะ แล้วถ้าคืนนี้ มันไม่ใช่เจ็ดสามทับหนึ่ง กูก็ไม่ค่อยรู้หรอกนะ แต่ที่ผ่านมาฆาตกรก็ลงมือแบบนี้เบาะแสเดียวเรามีตอนนี้ ก็ชี้ชัดเลยว่าฆาตกรเนี่ย เลือกบ้านที่รับเลี้ยงเด็ก หรือไม่ก็ พ่อแม่หย่าร้าง พ่อแม่ทะเลาะกัน ปัจจัยความบังเอิญนี้ เกิดจากอลิเซีย มันคือการวางเอกสารสับหน้าหลัง คล้ายๆการเรียงกระดาษตอนปริ้นออกมาจากเครื่องปริ้นพอเอกสารชุดนี้สับไปมาบ้านที่สำคัญ เดี๋ยวนะ ถ้าเกิดว่าคืนนี้ไม่ใช่บ้านเจ็ดสามทับหนึ่งแสดงว่าฆาตกรต้องอยู่สำนักงานนี้และรู้ทั้งหมดในการแจ้งความ และที่นั่นก็คือหนึ่งห้าสองทับหนึ่งงั้นเราแยกกันไป มึงไปเจ็ดสามทับหนึ่งมึงแน่ใจนะว่ามึงจะไม่ไปกับกู